สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของยีน Babyyeneyeon นะคะ วันนี้ยีนจะมาพาทุกคนไป mini vlog ที่คาเฟ่กันนะคะ ก่อนที่เราจะไป mini vlog นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะว่าเราจะแต่งหน้ายังไงไปที่คาเฟ่กันนะคะ ยีนก็ได้ลงเป็นที่ครีมกันแดดเซรั่มมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่ยีนจะใช้ในวันนี้ที่จะลงให้ผิวสวยนะคะ นั่นก็ In Beauty DD with C Matte นะคะ SPF 25 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องของการที่แบบปกป้องผิวแล้วก็ปิดเรียบเนียนนะคะ มีคอลลาเจนด้วยนะตัวนี้นี่นะคะยีนก็จะบีบใส่หลังมืออย่างนี้ คือผิวสภาพไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวเนี้ย คือเขาใช้ได้ทุกสภาพผิว ตัวนี้นะคะก็เป็นดีดีครีมอีกอันนึงนะคะ ที่เขาขายดีมากในเซเว่น จากนั้นนะคะยีนจะมาลงผิวอย่างว่องไวมาแต่งหน้ากันอย่างว่องไวนะคะ เพราะว่าเราจะได้รีบเข้าวอล์กกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะยินก็มาถึงที่ร้านแล้ว คือร้านน่ารักมากทุกคน คือร้านน่ารักมากเห็นปะเป็นร้านสไตล์แบบอเมริกาเลย แต่ว่าเราไม่ได้อยู่อเมริกานะคะ เราอยู่ที่ไทยนี่แหละ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่คาเฟ่กันแล้ว ตอนนี้นะคะมาที่คาเฟ่ร้านหนึ่งน่ารักมากทุกคน กัดชิมหน่อย อร่อย อร่อย อร่อยมาก สตรอเบอรี่สดมาก นี่นะคะก็มากับน้อง <laughs>